บณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ไปเลยพี่ซี่ครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด Turbo ดี จี นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบ Direct ครับ เช็คร้อย ปรับสภาพยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ วันนี้นะครับมาดันกองดินข้างร้านครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ดูกำลังเหลือๆครับกำลังเหลือๆอ่านะครับ ใครสนใจแรงๆแบบนี้ครับ อ่า อุปกรณ์ สองชิ้นหน้าหลังครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท เทอร์โบใหม่จากช่างกรอบนะครับ อ่า น้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้ประกันเครื่องยนต์ หก เดือนหลังการขาย อ่าดูกำลังครับ อ่า เป็นได้เป็นได้ <laughs> อ่า เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ อ่า มาดูมุมนี้กันบ้าง อ่า อ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรี ห้าร้อย กมเลยนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เช็คใหม่ทั้งระบบนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น อ่า นี่ครับ เกียร์ shuttle ครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพาไปชมชั่วโมงกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อ่า อ่า เอาประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอพอนะครับ อ่า ขอดูชั่วโมงหน่อยชั่วโมง เร่งเร่งเร่งให้หอนอ่ะ อ่า สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ อ่า ชุดท้ายเก็บงานใหม่ยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ โอเค เข้าจอดเลยพี่เงิน ไป ตัวนี้นะครับ ฝากราคาไว้ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ วันนี้มาดันนะครับ หน้างานข้างร้านให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ